เจ๊านี้แก๋งผักกาดผักจีใส่ปลาทูเจ้า อันนี้ผักกาดสมศรีซื้อมาตะวา กำนี่ก็ประมาณ 60 โครน 60 คูณ 5 ก็เป๋น 300 นะคะ ถุงเนี่ย <laughs> 300 บาท สมศรีก็จะล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วก็เด็ด ทั้งผักกาดทั้งผักจีละเจ้า เดี๋ยวจะเอาไปแก๋งเนาะ อันนี้ผักจีนะคะ ผักจีกำนึ่งก็ประมาณ 75 บาท กำละ 15 โครนนะคะ แล้วก็มาตำน้ำพริก บ้านสมศรีจะตำน้ำพริกใส่ถั่วลิสงนะ ถั่วลิสงดิบนะเจ้า ใส่พริกสด แล้วก็ใส่กระเทียม แค่นี้แหละ ใส่แค่สามอย่างนะคะ ที่บ้านน่ะ อันนี้แก๋งแบบเหมือนแก๋งผักกาดลวงอะเจ้า แก๋งแบบเปล่าๆ อะ แบบนั้นแหละ อันนี้คนเหนือเปิ้นชอบ คนแก่คนเฒ่าอะเนาะ ชอบกิ๋นแบบนี้นะคะ ถ้าใส่ถั่วลิสง ถั่วลิสงดิบนะคะ ใส่อะ แล้วตำใส่ลงไปด้วย มันๆ ดีเจ้า มันอร่อย ถ้าใครไม่เคยต้องลองนะคะ ลองแล้วจะติดใจ๋ ล้างน้ำโคกใส่ลงไปเลยเจ้า เสร็จแล้วก็ปรุงด้วยปลาร้า แก๋งแบบบ้านๆ คนบ้านนอกอะเนาะ <laughs> แล้วก็ชูรส รสดีนิดนึงเจ้า สมศรีชอบใส่รสดีเนาะ แล้วก็ใส่ปลาทู ปลาทูที่ทำเสร็จใหม่นี่แหละเจ้า อันนี้คือปลาทู ใส่ผักลงไป สมัยแต่ก่อนเปิ้นจะบ่ใส่ปลาทูเนาะ คนเฒ่าอะ มันไม่มีตังค์ซื้อปลาทู ก็แก๋งใส่ผักกาดกับผักจี สมัยนี้จะใส่ก็ได้ บ่ใส่ก็ได้เจ้า ละอ่อนรุ่นใหม่คงจะบ่ฮู้จัก บ่ไหวเต๊อะ <laughs> แค่นี้ก็เสร็จแล้วเจ้า แก๋งแป๊บเดียวก็พอแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวผักมันเปื่อยเกินมันก็ไม่อร่อยเนาะ ไม่ง่ายๆ สไตล์สมศรี อร่อยนะ สมศรีว่า สมศรีชอบกิ๋นว่ามันอร่อยดีเจ้า กับพริกคั่วเหีย มันก็ไปกิ๋นข้าวด้วยกั๋นเจ้า เสร็จเรียบร้อย กิ๋นข้าวแกงผักกาดนะคะวันนี้ <laughs> ไปร้านไทยมาตะวา ได้ผักกาดมาแก๋ง บ้านเฮากำลังนักเลยเนาะ มากิ๋นข้าวด้วยกั๋นเจ้า เหมาะ แกงใส่ถั่วลิสงนะคะ ถั่วลิสงดิบ อร่อย มันๆ ดี ใครไม่เคยต้องลอง ใส่ปลาทูเจ้า ปลาทูก็ทำเองนะ เค็ม จับพอดี Anton, he not go out yet.
No, I do not take him out. I see that.
He not go. He run away. I can take him after. <coughs> He naughty. อร่อย
Very naughty, Anton. Yeah, you very
ลำลำ มักพริก <laughs> ลำ แกงเมียงเมียงเนาะ บ้านสมศรีใส่ถั่วลิสงมันอร่อยดีนะ ถั่วลิสงดิบนะคะ มันมัน มัก บางบ้านก็บ่เกยใส่เนาะ ลองใส่ผ่อนะเจ้า ปลาทูเค็มลำลำ
What is that?
Where you get the T-shirt?
I buy together with the boots on sale.
Okay.
Cost also very cheap.
เผ็ด What?